ในพื้นที่ฝนตกไม่ใช่แค่สระแก้วหลายพื้นที่ตอนนี้ฝนตกอย่างหนักเลยนะครับอย่าง YouTube เองคุณเกตกฤษณาก็รายงานมาว่าตอนนี้ฝนตกหนักทุกวันเลยเช่นเดียวกับฝั่งกัมพูชาที่นั่นก็ฝนตกหนักเหมือนกันแต่งานนี้กลายเป็นว่ากัมพูชาโทษไทยว่าไทยเนี่ยนำภัยพิบัติมาสู่กัมพูชา
ยังไงอ่ะ ยังไงคะ
มาโทษไทยก่อนเลยเออนะเคยได้ยินแต่รำไม่ดีโทษปี่โทษกลองแต่งานนี้อะไรไม่ดีก็โทษแต่ไทยอยู่อย่างเดียวเลยนะกัมพูชาตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้แล้วนะครับเจอฝนตกหนักที่ปอยเปตนะครับแล้วก็เนี่ยเขาถ่ายคลิปแล้วก็ลงโซเชียลของเขาเนี่ยสิบสี่ทับสิบก็คือเมื่อวานนี้วันที่สิบสี่เดือนสิบตุลาคม
เออ ค่ะ อืม
แล้วระบุข้อความว่าประเทศไทยนำภัยพิบัติสู่ปอยเปต
อืม
บอกเลยว่าหมดคำพูดจะพูดจริงๆเนี่ยคือถึงขั้นที่บอกว่าแหมช่างโยงจริงๆเลยอ่ะ
เบิร์ดคำสิว่าว
เบิร์ดคำซิว่าวภัยพิบัติเกิดขึ้นที่บ้านเขามาโจมตีไทยเราซะงั้นครับ
อืม เอาก็ชาวบ้านปอยเปตเขาบอกว่าเขาต้องเร่งอพยพออกจากพื้นที่ฝนตกหนักนานกว่า สาม ชั่วโมง ระบายน้ำไม่ทันการจราจรยากลำบากร้านค้าต้องเอากระสอบทรายมากั้นเอาไม่อยู่ต้องวิทน้ำออกจากร้าน บางจุดฝนหยุดตกน้ำนิ่งแล้ว เด็กๆว่ายน้ำเล่นกัน ส่วนผู้ใหญ่เอาโต๊ะเก้าอี้มาวางกลางน้ำทำยังไงรู้ไหมคุณผู้ชม ตั้งวงดื่มแบบไม่ทุกข์ร้อน แต่โทษไทยบอกว่าไทยเป็นต้นเหตุยังไงอ่ะเออ
เออแหมไม่ใช่แค่กัมพูชานะไทยเราก็เหมือนกันฝนก็ตกหนักเมื่อกี้คุณก้องก็บอกว่าฝนก็ตกด้วยใช่ไหมที่ชายแดนสระแก้วเนี่ยนะครับนะที่พ่อค้าแม่ค้าถึงกับร้องเหมือนกันนะเพราะว่านะก็น้ำท่วมนี่ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับเรื่องธรรมชาติอ่ะภัยพิบัติเรื่องของภัยธรรมชาติเกิดขึ้นในทุกที่จะมาหาว่าเป็นเพราะไทยแบบนี้มันใช่เหรอ
เออ บอกไทยปิดด่านใช่ไหม
เออ
เลยทำให้น้ำเขาท่วมอ่ะเราไม่ยอมเปิดด่านน้ำเขาเลยท่วมขังอย่างนี้เขาว่าอย่างนั้นคุณผู้ชม
เอาเอารีบไปแก้ปัญหาไปดูแลความเดือดร้อนของประชาชนตัวเองก่อนดีกว่าดีกว่ามาโทษคนอื่นแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ